สวัสดีค่ะ รถบ้านมือเดียวเดิมๆนะคะทุกท่านคันนี้นะคะ Nissan Navara ค่ะ รถปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ธรรมดา หก เกียร์ค่ะทุกท่าน เป็นรถ สี่ ประตูด้วยนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล คอมมอนเรลค่ะ อัตราการเร่งดีขับขี่สบาย รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ สภาพดีแบบเดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะทุกท่าน และยังสามารถจัดไฟแนนซ์กันได้เต็มด้วยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีทั้งหมดค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสภาพสวย ห้องโดยสารกว้างๆแบบจุใจ รถอยู่แถวโคราชนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมค่ะ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิป แอดมินใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ